สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัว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 
<laughs>
แล้วก็ ซื้อหยังบอกเขาทำไม
ชื่อบอยครับ
มื้อนี้ปิ้งปลาเค็งค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วก็อันอีหยังก็บ่นี่ก้อย
ก้อยหอยครับ
ก้อยหอยใส่ไข่มดแดงเออใส่มดแดงค่ะเอาฝากกดติดตามบ่ทำไมฝากกดติดตามมันน่ะบ่
ก้อยหอย ฝากรับชมฝากติดตามไว้ด้วยครับ
สอง
ช่องกินแซบแบบนัวนัวครับ
แกบ่กินอันปลาปลาเค็งแกย่านอันมีก้าง
<laughs>
แซ่บคือกันเสื้อคู่นี่ตำตำมะฮุ่ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆถือกันดีค่ะ บรรยากาศ คือเก่า เหมือนเดิม ก้อยหอย ผักกะเหล่า บางคนสิสงสัยเนาะค่ะว่าเป็นหยังอันเด็กชายบอยนี่เป็นหยังคือได้มาเฮ็ดคลิป ทำไมเด็กชายบอยถึงได้มาทำคลิปเนาะบางคนสิว่าเป็นอะไร ก็เป็นอยู่โรงเรียนเดียวกันนี่แหละค่ะ อยู่โรงเรียนเดียวกัน บัดนี้ทางนี้ก็มาอยู่ใหม่ ก็บ่ได้รู้จักผู้ใดเนาะ ก็รู้จักนำพ่อแกเนี่ยเพราะว่าพ่อแกมาต่อน้ำ
แม่นครับ
น้ำประปา เพราะว่าพ่อเป็นหยังบอย
เป็นกรรมการครับ
เก็บ กรรมการเก็บพวกน้ำประปานะหมู่บ้านน่ะนะก็เลยรู้จักกัน แล้วก็เธอมาขออีหยังครู่
ขอสปอนเซอร์ครับ กีฬาสี
สีเดียวกันเนาะ
นะครับ
สปอนเซอร์กีฬาสีบ่แม่นขวดสปอนเซอร์เด้
<laughs> เสื้อครับ เสื้อผ้า
เซอร์กีฬา ก็เลยสนิทกันมา บัดนี้ก็เลยคืออยากมาอืม ถ่ายทางนอกเพราะว่าหมู่บ้านนี่นะมันบรรยากาศดีแหม ก็เลยชวน เบิ่งแววแต่ละคนแล้วหั้นนะ ก็เลยชวนแกที่แรกแกก็บอกว่า ให้ผมมาซื่อๆบ่ครับหั้นนะ มาซื่อๆบ่พาพาไปถ่ายซื่อๆบ่อิหยังซี้นะก็เลยว่าบ่ดอกมามามานั่งกินนำครูนะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น ส่วนนักเรียนทุกคนก็ ฮักแพงคือลูกคือหลานหมดนั่นล่ะค่ะ อยู่ในรั้วเดียวกันก็เหมือนครอบครัวเดียวกันหั่นล่ะ ของฮ้อนๆถือกันดีค่ะ
แม่นครับ
ก้อยหอยก็แซ่บ หิวข้าวนะ อืม ถ้ามาผู้เดียวก็สิกะไรอยู่ เพราะว่าบ่รู้จักผู้ใดแม่นบ่ เจ้าก็ออกจากบ้านนี่มานี่ประมาณโลหนึ่งนี่เนาะบอยเนาะ
แม่นครับ
ข้างหลังเนี่ย เลยไปนั้นก็จะเป็นสะพานที่เคยถ่ายอั่นกินบักหอยอ่ะ มื้อหน้าก่อนค่ะ แถวนี้เขาก็สิเฮ็ดนาปี เออ นาหยังเกาะ นาปัง อื้อกะเดาแซ่บแซ่บ ปลูกบักเขือเทศ มามาชวนเฮ็ดคลิปไปเฮ็ด เฮ็ดคลิปมาเพื่อ แกอยากเฮ็ดช่องเป็นของเจ้าของเนาะ มันก็สิได้ดีขึ้น แต่ตอนนี้ตอบว่าจั่งใดก็บ่อย <laughs> บ่
<laughs> แม่นครับ
จักสิถ่ายหยังเอาอยู่ ครูก็บอกว่าถ่ายไปโรงเรียนนี่มา ถ่ายโรงเรียนถ่าย ผอ.
ถ่าย ผอ. บ่ครับ
แม่น
ถ่ายหยังครับ ผอ.
เด้มาล่ะ
ถ่ายของ
เฮ็ดอิหยังกันเนาะเขาสิว่าเนาะ โอ้มีไข่พร้อมเด้อเธอกินบ่นี่ไข่ เอาอยู่บ่
เอาครับ
อือ ปากกา ปลาเข็ง แซ่บเด้ มันดีคักกินกับตำบักหุ่ง ปีใหม่ไปเที่ยวไสแหน่ปีใหม่
บ่ได้ไปไสครับ อยู่เรือน โควิด
บ่ไปเลาะทางใดตั่ว
บ่ครับ
ฉลองกันอยู่เรือนล่ะว่าติ
แม่นครับ
หมู่บ่มาเล่นอยู่บ้านบ่
บ่ครับ ผมไปเล่น
มีบ่
ผมเข้าไปหาเล่น
ส่วนห้องนี้บ่อยมีจักคนบ่อยบอกเขาดู
มีห้าคนครับ
นักเรียนไหม
ครับ
ห้าคน
ครับผม ห้าคน
ผู้หญิงจักคน
ผู้หญิงบ่มีครับ มีแต่ผู้ชาย
เออ นั่นล่ะค่ะ มีแค่นั้นล่ะ โรงเรียนน่ะบ่ได้เป็นโรงเรียนใหญ่ดอก หมดโรงเรียนมีสองร้อยกว่าคน
สองร้อยสี่สิบคน
อืม สองร้อยสี่สิบคน เด็กชายบอยก็จะเป็นนักกีฬาโรงเรียน ประเภทใด
ฟุตบอลครับ
ฟุตบอล ช่วยเหลือคุณครูทางด้านไหน บอกดู ถือหยังถ่ายรูป
เป็นตากล้องโรงเรียนครับ
<laughs> เป็นตากล้องโรงเรียน ก็เลยสนิทเร็ว เอาใครครูทุกคนก็เลยสนิทนำแกเร็ว เพราะว่าเรื่องแกก็มันก็เว้าเป็นพร้อมนะ <laughs> เรียกว่าเป็นแหน่จักหน่อย เป็นนักกีฬา มีผู้สาวหรอบ่
ยังครับ
<laughs> แม่นอยู่บ่
ครับผม
สิบห้าปีแล้วบ่บอย
สิบหกแล้วนะครับ
สิบหกแล้วบ่สิบหกแล้วรุ่นเนาะคือเด็กชายคือเก่า เด็กชายบอยคือเก่าหั่นล่ะ ค่อยน่ารักเนาะบอยเนาะ อย่าเอิ้นนายเถาะมันสิเฒ่า พอได้เบิ่งบ่เนี่ย
เบิ่งครับ
เบิ่งคลิปแหม
แม่นครับ เบิ่งเบิดเรือนเลยครับ
<laughs> มีบ่ผู้ใดตกใจเอ้าหั่นน่ะ
บ่มีครับ
ส่งมาให้เบิ่งเอ้าแม่นเธออยู่บ่นี่มีบ่
บ่มีครับครู
เขารู้จักหมดแล้วจะอยู่มสามก็สิจบปีนี้ล่ะค่ะเนี่ย แล้วก็ไปเรียนต่อหม้องอื่นแม่นบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวเรียนในเมืองรึเรียนไกลบ้าน
ในเมืองครับครู
เบ้ย เทวเล่นเนาะ
แม่นครับ
เธออยากไปเรียนโรงเรียนใด
พระ พระนารายณ์ครับครู
เอ้าคือบ่ไปเข้าสกลราชซั้น
โอ๊ย บ่ได้หรอกครับ เพราะว่าปึกปานนี้
<laughs> ปึกอยู่บ่
ครับ
ปึกบ่รึไปโรงเรียนสายน้อสิไปตื่นไปโรงเรียนทันบ่น้อหือ
ผมไปเช้าอีกแล้วครับ
หือ
<laughs>
ครูนึกว่าห้องเธอมีสิบคน
บ่มีครับ
ห้าคน
ครับความจริงมีหกครับ
ไปไสอีกผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งเนี่ยบ่มาเลย
ไปส่งนี่มีไสล่ะ อยู่บ้านซื่อซื่อบ่
นะครับ บ่มาเห็นเลยครับมาเห็นนะครับ
มสองเด้อ
สิบสอง
สิบสอง
ชายล้วน
ได้หมดเลย มา มหนึ่งเด้อซะมหนึ่งหลายอยู่
บ่รู้ครับ นะครับ มหนึ่ง มีผู้หญิงนะครับ
ตอนนั้นเขามาตอนเขามหนึ่งซุมเธอก็มีห้าคนเท่านั้นหกคนเท่านั้นบ่
บ่ครับมีผู้หญิงนะครู
เขาย้ายหนีบ่
นะครับ เขามาย้ายตอนมสองครับ
มีจักคนตอนเขามหนึ่งแรกแรก
ไม่ฮอดอยู่ปสิบผมจำบ่ได้แล้วครับ
ก็เลยย้ายหนีย้ายหนีย้ายหนีบ่
นะครับ
ก็เลยเหลือแค่นั้น เขาไปไสย้ายไปในเมืองบ่
นะครับ
ข้าวร้อนร้อนจะเป็นแซ่บคักเด้อ เรือนแกก็บ่ไกลโรงเรียน บ้านพักทางนี้ก็บ่ได้ก็อยู่ในโรงเรียน โรงเรียนอยู่กลางหมู่บ้าน แต่ว่าเรือนเธอลัดมาทางหลังโรงเรียนนี่ได้แม่นบ่
ได้ครับข้างครับครู
อิหยังเกาะ
ข้ามทางข้างนะครับ
ทางใด
ทางศูนย์นักเรียนนะครับครู
เออกูเห็นเธอลัดมาอยู่น่ะ
นะครับ
แสดงว่าเธอย่างมาโรงเรียน เหมือนเมื่อเมื่อเธอกับเมื่อทางนั้นบ่
นะครับมันจะมีซอยน้อยเข้าทางเรือนผมอยู่ครับ
ก็บ่ไกลเนาะ ถ้ามาทางวัดก็คือทรงสิไกลอยู่
นะครับ
มื้อหน้าเราไปถ่ายสนามโรงเรียนเรา
มื้อใดครับ
เบิ่งคนก่อน ไปเตะฟุตบอลกินกินอ้างเขาโลดเป็นหยังล่ะ
บายครับผมอาย คนหลายบ่ครับ
ถ่ายนั่นก็ได้เดะ
หลังครูสาบ่ครับ
อืมหลังคูสาน่ะ คักอยู่เดะ
เผ็ด
อื้อ แซ่บปลาเด้อเธอบ่กินบ่ปลา
โอเคครับ
ปลานิลเธอก็กินอยู่ซะ
นี่ครับมันบ่มีกลางไม่อยู่ครับ เนื้อมันหลาย
อืมนี่มันต้องเบิ่งก้าง มากินแบบนี้ก็แซ่บเนาะ
แม่นครับ ลมเย็นเย็น
มื้อหน้าแกงหน่อไม้ เข้ากันดีแท้เดะ บักเขือแซ่บแซ่บ แสดงว่าเธอบ่กินผักเดะนี่บอย
แม่นครับ
เป็นคนบ่มักกินผักบ่ หือ สมพรจั่งโตบ่ใหญ่ล่ะแหมเนาะ
โอ้ อิ่มแล้วครับ
กลับ กลับเมือก็สิกินทอดไข่อีกว่าติ
บ่ครับครู
อิ่มแล้วก็นั่งท่า
บ่กินแล้วครับ
กินบ่
บ่กินครับ เป็นบางมื้อนะครับที่ ที่ ที่ผมกิน
อากาศก็เย็นเย็น แต่มื้อนี้ไคแหน่เนาะ
แม่นครับ ร้อนร้อนอยู่จักหน่อย
บอกเขาทำไมเป็นผู้ไทบ้านใดเขาว่าน่ะ บ้านเลอ
บ้านเชียงสือครับ อยู่บ้านเชียงสือ
ตำบลอำเภอ
ตำบลเชียงสือ อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนครครับ
อำเภอโพนนาแก้วน่ะเพิ่งมีเซเว่น
แม่นครับ <laughs>
เปิดวันที่หนึ่งนี่หนึ่ง
ครูไปแล้วบ่ครับ
บ่แล้วครูก็ยังบ่ไปเธอไปแล้วบ่
ผมไปแล้วครับ
ก็สิบ่คือเซเว่นอันอื่นนี่บ่
แบบใดครับ มันหยังอยู่ใดครับ
หมายถึงว่านั่นน่ะ ของน่ะในเซเว่นน่ะ
แบบใดครับ
ก็มีคือ คือเซเว่นอื่นน่ะแหม
มีเบิดครับ คือกันเบิดครับ
เธอไปซื้อหยัง
ไป ไปเล่นนี่ล่ะครับ
เข้าไปเล่นในเซเว่นนี่
ครับ ไปซื้อขนมแล้วก็เอามาครับ
ว้า ได้ขนมหยัง
เลครับครู
ซื้อบ้านเราก็ได้เลนั่นน่ะ
มันบ่แซ่บเด้อครับ มัน มันบ่แม่นของอันนั้นครับ เซเว่น
<laughs> มันเกี่ยวกันบ่ ของเซเว่นค่อยแซ่บว่าซั้นเถาะ กินไข่อะ โอ้ แซ่บเด้อ เพิ่นสวดละ
นะครับ ครูไปซื้อตำบักหุ่งร้านใดครับ
พระมรณภาพ ซื้อร้านนั้นล่ะ ซื้อร้านยายหยุย
คนหลายอยู่ครับ
เพิ่นสิเก็บแล้ว
ครูโทรไปสั่งบ่ครับ หรือครูไปจ่ายเอง
กูตำเอง
บ่ครับ
เผ็ดบ่ <laughs> อืม อิ่มแล้วได้บัด กินข้าวกินได้อีกเดี๋ยว แซ่บ
ก็มีผักอย่างครู
ผักกาดดอกผักกาดจ้อน บ้านครูเอิ้นผักกาดจ้อนนะนะ
บ้านผมห้องผักอย่างนะครับ
คือสิผักกาดดอกหั่นตัว เอาขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องกินแซบแบบนัวนัว เอาบอกด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมซองกินแซบแบบนัวๆครับ ฝากกดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ฝาก <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ